ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นของลาวสตาร์นะครับของวันที่ 16 ผมให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ เลขวิ่ง รูด ของวันนี้ก็ไม่มีไม่มากครับ <laughs> แต่ละวันไม่เหมือนกัน บางวันก็มากบางวันก็น้อย ก็ มี 0 มี 3 นะครับ ระวังเบิ้ลหน่อยนะครับ วันนี้ไม่มีตัวรอง สายเจาะสายเจาะ สายรูดสายรูดสายวิ่งนะครับก็มี0กับ3สายเจาะ นี่ครับ <coughs> ซิกนี้เป็นตัวกันนะครับ ซิกนี้เป็นเด่น เดี๋ยวผมจะแบ่งไว้ให้นะครับ นี่ครับ เด่นนะครับ กันครับเลขก็ของวันนี้มีแค่นี้นะครับที่ผมวางแนวทางไว้ให้นะครับก็แล้วแต่ท่านจะเอาไปพิจารณาครับสายวิ่งสายรูดผมก็ขอให้ วิ่งเอาที่1เลยครับเอาเหรียญทองนะครับส่วนสายเจาะก็ให้เจาะให้ได้ทองไปเลย <laughs> ครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆ สวัสดีครับ